ตัวไหนครับพี่ชาย
เอาเลย
ครับ สวัสดีครับ ผมเพชรมหาชนจิตเมืองนนท์ครับ
ครับผมนี่ชกพิกัด
ร้อยสามสิบเก้าปอนด์ครับ
มาลดไปเท่าไหร่
ลดจุดหนึ่งครับ
โอ้ยเหนื่อยไหมเนี่ย
ก็ไม่เท่าไหร่ครับ
<laughs> ไม่เท่าไหร่นะร้อยสามเก้านี่ต้องทำมากี่โลครับ
ก็ประมาณสี่โลครับ
สี่กิโลได้เยอะไหม
ใช่ครับ ก็ปกติของนักมวยครับ
ปกติของนักมวย
ใช่ครับ
ทำมากี่วันครับพี่
สองวันครับ
สองวันเอง
ครับ
รอแป๊บนะรอแป๊บจะเพิ่งกลับนะ
โอ้โห นี่จิตเมืองนนท์นี่เขาต้องห้ามมาลดหน้าตาชั่งใช่ไหมเป็นกฎใช่ไหม
ก็มาเกินหน้านิดหน่อยครับ ครับ
อืมอย่าให้มันเยอะเกินไป
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างวันนี้ต้องเจอกับยอดภูผา
ก็เป็นน้องก็เป็นมวยสดครับมวย
นี่เนื้อตัวของเพชรมหาชน
อ่า
สดขึ้นมาใหม่ครับ
เออแต่ไม่ได้ชกที่บูรีน่านะ
ครับผม
เรามาชกที่ฝั่งเราบ้างเจอเขามากี่ครั้งแล้ว
ครับผม ไม่เคยเจอครับครั้งแรกครับ
ไม่เคยเจอเลย
ครับ
คือว่าเขาก็ใหญ่ขึ้นมา
นี่เว้นะครับ เพชรมหาชนจิตเมืองนนท์
ใช่ครับ
ไซส์พอกันด้วย
ใช่ครับ
โอ้นานๆทีจะแบบปาดหัวตัวเท่า
ครับผม
ชอบไหมทรงนี้
ก็ถ้า
ไม่
บล็อกบล็อกมาได้ก็กินนะครับคิดว่าครับ
เออก็คือแบบไม่เสียเปรียบอะแน่ๆ
ไม่ใช่ครับ
แล้ววันนี้คิดว่าจะต้านไหวไหมความหนักเขาเนี่ย
ก็เอาอยู่ครับเอาอยู่
เอาอยู่นะวันนี้ต่อน้ำหนักด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้หนักใจไหมต่อหนึ่งปอนด์
ไม่ครับไม่หนักใจครับผม
ไม่หนักใจ ก็ต่ออายุไป
นี่คุณนัน นี่เป็นผู้เอกนะครับ
ครับ ครับเขาต่ออายุให้เราครับ
เนื้อตัว
<laughs> ต่อให้เรามาก่อน
ใช่ครับ
เออแล้วเป็นไงบ้างครับเราได้มาชกที่นี่ดีกว่าเดิมไหม
วันนี้ร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบ
ชกในถิ่นเรา
ก็ รู้สึกดีครับ ก็ไม่ได้ชกนานนะครับเวทีอตก
อืมเราไม่ได้ชกนาน
หลายปีครับ
หลายปีละ
ใช่ครับ
อืมอ่ะแล้ววันนี้ต้องต่อให้เขาหนึ่งปอนด์
ครับ
อืมเคยต่อให้ใครมาก่อนไหม
ก็ไฟไฟที่ผ่านมาก็ต่อให้เพื่อนร่วมค่ายเขาแรมโบเล็กต่อโยธา
ลองบิด
อ๋อให้เล็ก
ต่อให้หนึ่งปอนด์เหมือนกันครับ
กับขาย
ใหญ่ๆอย่างนั้นนะนะเป็นไงวันนั้น
ใช่ครับ ก็เราก็ชนะครับมาครับ
โอ้โห
อ๋อ
ช่วงหลังนี่กลับมาชกกี่ไฟล์แล้วครับหลังโควิด
สามไฟครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็ชนะหมดครับ
อือหือเจอใหญ่ๆหายห่วงเลย
ครับผม
แล้ววันนี้คิดว่าไซส์พอกันนี่มีปัญหาไหม
ก็คิดว่าน่าจะอาศัยกระดูกประสบการณ์เอาเหนือชัยชนะได้ครับ
<laughs> ก็ต้องอาศัยลูกเก่านะจะไปบวกแบบแต่ก่อนนี่ร่างกายก็
ใช่ครับ ครับ
ไม่เหมือนเก่าแล้วนะ
ใช่ครับ
อืมอ่ะเราอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเก้าย่างสามสิบครับ
อ่าคนจังหวัด
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์นะเราไปปล่อยประมาณกี่โล
ครับ หกสิบกิโลครับ
หกสิบเจ็ดโลนะครับเรา
เป็นผู้เอกนะครับ
เป็นมวยฝีมือ
เพชรมหาชนนะครับ
มาก็
หรือว่าบู๊เลย
บูบูดูดันครับ
บู๊ดุดันซ้ายหรือขวาครับพี่
ก็ มือขวาครับ
มวยขวานะสูงร้อย
หกสิบแปดเซนครับ
อ่าเราชกมวยมารวมๆกี่ไฟต์แล้วในชีวิต
เนื้อตัวนะครับ
ก็ไม่น่าจะต่ำกว่าสองสามร้อยครับ
อ่า <laughs> สองสามร้อยอ่ะแน่นอนเอาฝากพี่น้องให้เชียร์หน่อยครับ
ต้องมี ครับก็ฝากแฟนมวย เอฟ ซี เพชรมหาชนทั่วประเทศด้วยนะครับ วันนี้ช่วยเชียร์เพชรมหาชนด้วยครับ เปิดดูทางเพจช่องอ่าไลฟ์สด
จิตเมืองนนท์
จิตเมืองนนท์ครับผม
กับ YouTube
อืม
ใช่ YouTube ก็มีครับ
อ่า
หกโมงเริ่มหกโมง
หกโมงเริ่มหกโมงตรงครับ
อ่าเอามีภัยกระซิบด้วย
วันนี้ครับ ครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ
นะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ชกโชวิ